จังหวะนี้ทีแรกเจ๊คิดว่าสงสัยแมตช์นี้จะบรรลัยซะแล้วจ้า ก็แบบว่าอันที่จริงซีซั่นนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะจะหยิบราฟาเอลมาเล่นสักเท่าไหร่ แต่ทีแรกด้วยความที่เห็นว่ามันมีโฟเวียเป็น frontline แล้วเราก็เลยอุตริหยิบราฟาเอลมา roam ให้ เนื่องจากคิดว่าราฟาเอลสามารถล้าง slow ของไฮลอสได้ แถมยังช่วยเพื่อนแว้นหนีจาก ulti ของมินสิทธาได้ด้วย แต่ปรากฏว่า frontline อย่างโฟเวียในเกมนี้กลับไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่จ้า นั่นเลยทำให้เวลาเข้า team fight ที่ไรทีมผู้เจ๊กลับถูกทีมฝั่งตรงข้ามตบจนเยินไปเลย เอาเนาะๆตอนนี้เจ๊ก็ขิดไป7แล้วนะจ๊ะ แต่ที่ยิ่งกว่ายอดขิดก็คือจำนวนป้อมที่เหลืออยู่มันน้อยนิดมาก แล้วจังหวะนี้เนี่ยทีแรกคิดว่ามาร์คแมนจะขิดฟรีแล้วนะ แต่ปรากฏว่านางยังสามารถเอาตัวรอดมาได้จ้าว่าเราเจ๊ก็เลยรีบแว้นไปรับนาง ก็พอดีกับที่นางเกือบจะขิดแล้วจ้า แต่ได้เจ๊ไปช่วยเติมเลือดให้สุดท้ายนางก็เลยเก็บ double kill เป็นของนางไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่โคตรใช้ไรอะไรขนาดนี้จ้า ในเมื่อมาร์คแมนกับ roam ทีมฝั่งตรงข้ามยังขิดอยู่แถมเป็นนาทีที่ Lord Enhance ได้เกิดขึ้นแล้วด้วยเห็นแบบนั้นแล้วทีมเจ๊จึงไม่รอช้ารีบเรียกรวมพลยกขยงกันไปที่หลอด โดยเจ๊กับมาร์คแมนเองก็ตัดสินใจเดินผ่านเลียบไปตรงกลางเลยจ้า แน่นอนว่าจังหวะเข้าพุ่มตรงนี้ก็มาปะทะเข้ากับอามอนแต่ขอโทษนะจ้าพอดีมีอาทิน่า shield แล้วจ้าทำให้สุดท้ายแล้วแม้ลิเลียจะพยายามยิงบั้งไฟมาปิด kill เจ๊แต่ก็ไม่สามารถปิด kill ได้อยู่ดี และแล้วต่อมาทีมเจ๊ก็มารวมตัวครบองค์ประชุมที่หน้าหลอดแล้วจ้าก่อนที่จังหวะนี้เนี่ยซาเวียจะสามารถไป stun มิสิทาไว้ได้แล้วก็กลายเป็นเจ๊ที่ last kill ไปอย่างสวยๆ แน่นอนจ้ะหลังจากนั้นทีมเจ๊ก็เลยรีบเปิดหลอดตัวนี้โดยที่มีโฟเวียสไปยืนโซนอยู่ที่พุ่มบนให้ ส่วนลิเลียเองก็ได้แต่แยบๆแต่ไม่กล้าเข้ามาปะทะนะจ๊ะสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นสุโยที่สามารถเอา Lord Enhance ตัวนี้ไปได้ ซึ่งก็ในสถานการณ์ปกติเนาะหนูถ้าเกิดมีทีมใดทีมหนึ่งได้ Lord Enhance ไปแล้วเนี่ยส่วนมากก็มักจะรามือกันไปตั้งหลักก่อนทว่าใครจะไปคาดคิดเลยว่าจังหวะนี้ทีมเจ๊จะมีโอกาสได้เปิด fight แต่ทีมฝั่งตรงข้ามซึ่งฝั่งตรงข้ามเองก็แทนที่จะหนีนะจ๊ะไม่จ้าพนักก็มุ่งหน้าเข้ามาสู้อย่างรวดเร็วก่อนที่ผลสุดท้ายจะกลายเป็นบรูโน่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งเอาไว้ที่นั่นส่วนไฮลอสเองก็ HP เหลือน้อยเต็มทีจนไม่สามารถเป็น frontline กับทีมฝั่งตรงข้ามได้ต่องานนี้ทีมฝั่งตรงข้ามก็เลยลามือไป ส่วนทีมเจ๊เองก็รอให้ Lord Enhance สุกปล่อยออกมา โดยในตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเมลิสาเนี่ยแยกไปทำเลนอยู่คนเดียว ซึ่งบอกตามตรงว่าเจ๊โคตรหวาดเสียวกลัวนางจะถูกทีมฝั่งตรงข้ามรุมปิด kill นะสิว่าแล้วงานนี้เจ๊ก็เลยรีบแว้นไปหาเมลิสาแบบแทบไม่ทันเลย แล้วก็แบบขนาดรีบขนาดนี้แล้วนะหนูเมลิสากลับเข้าไปเปิด fight ใส่มิสิทาแล้วจ้าแถมไฮลอสที่ฝั่งตรงข้ามก็ตามไปเติมไฟแล้วด้วยยังดีที่ช็อตนี้เนี่ยเมลิสาสามารถเอาตัวรอดจากมิสิทาไปได้แต่ก็เกือบรอดแรกเต็มทีโชคดีที่เจ๊ตามไปรับทันนะจ้าแต่ยังไม่ทันได้ดีใจจ้านางอามอนก็โผล่ออกมาแต่กลายเป็นว่านางกด ulti burst ใส่ผิดคนนะจ้าเจ๊ก็เลยยังรอดเพราะเจ๊มีอาทิน่า shield โอ้โหแถมงานนี้ wave creep ก็เข้าที่เลนล่างเราด้วยแบบนี้เจ๊กับเมลิสาก็เลยตรงไปได้ป้อมล่างของทีมฝั่งตรงข้ามอย่างว่องไวโดยมีสมาชิกคนอื่นๆในทีมกำลังตามมาสมทบในภายหลังอย่างที่เห็นนะจ๊ะว่า damage ของบรูโน่มันหนักหนาจนสุดท้ายแล้วเจ๊ก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดไปได้แต่แม้ว่าเจ๊จะขิดไปก็ยังนับว่าเป็นการ trade ที่โชคดีนะจ๊ะเพราะว่าทำให้ทีมของโมเจ๊สามารถปิด kill ทีมฝั่งตรงข้ามได้หมดจนเหลือแค่ลิเลียเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นลิเลียกำลังถูกโฟวิกับซูโยไล่ปิด kill อยู่ดังนั้นจังหวะนี้ทีมฝั่งตรงข้ามจึงไม่มีใครป้องกันบ้านแล้วจ้าทีมโมเจ๊เลยตรงมาตีบ้านอย่างกับทีมฝั่งตรงข้ามงานนี้แม้ว่ามีสิทธาจะเกิดมาทันแต่นางก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วจ้าถูกทีมโมเจ๊ขึ้นมาอย่างกับทีมฝั่งตรงข้ามได้อยู่ดีแล้วกลายฝ่าย victory ไปได้ประกันชนีนี่เองจ้ะเธอแม่แมตช์นี้ก็เรียกได้ว่ากว่าจะชนะได้ก็รอดแร่เลยนะจากนี้ไปเจ๊คงจะไม่ค่อยได้หยิบราฟาเอลมาเล่นสักเท่าไหร่แต่หวังว่าหลังจากนี้เทพเจ้ามูนตันจะปล่อยราฟาเอลฉบับ revamp มาใหม่ไวๆสักทีนะเธอแบบว่าเผื่อว่านางจะได้กลายมาเป็น roam ติด meta อีกสักครั้งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเจ๊จะได้หยิบนางมาเล่นให้ฉ่ำปล่อยไปเลยให้สมกับที่นางเป็นลูกรักของเจ๊ที่แบบเจ๊เล่นจนได้ติด global ครั้งแรกในชีวิตอะแกโอเคแมตช์นี้ก็มีเท่านี้นะจ๊ะแล้วไว้พบกันใหม่แมตช์หน้าจ้า bye bye